บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาลพังละสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปติทิโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิ ปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตเก เกสโตปิติมาปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะเรปังพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมาระกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปติฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลีมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเพนะลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละคะละกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปการสันทิตา ชินานา ชินานา นาวละยังสังยุตา สัตตปากาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสสะวัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชละมัชฌิมหิ มัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาโต จะลามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงสหัสสมะภินิมมิตสาวุธันตัง คลีเมขลัง อุทิตะโคลสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุชชิตะสัพพะรัตติง โคลัมปนา ละวะกะมัคขมะสัทธะยักขัง ขันตีสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคัชวลังอติมัตตะภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตาคะขัคคะมะติหัตถสุลาสุลุนันทัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาคลังวัลตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัตวากัฏฐมุทธลัง อิวะคัพพนียา จินจายะทุตถวจนัง ชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตัง ปิตตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะ ชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิภูตัง มหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปยันโต อิทธูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาทะเคนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเน สารเตมทันติ หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสุสะปัญโย มหากรุโณนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพมุตติมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูมูเล สักยานังสันทินันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชายสุชยมังคะเล อปาราชิตะปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรหมาจริสุ ปทักขิณังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตวานะ ละภันตเต ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพขันตานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต